รับมือกับฝุ่น PM 2.5 ภัยเงียบที่ต้องรีบหาทางป้องกันนะคะ และวิธีป้องกันง่ายๆเลยค่ะ คือสวมแมสนะคะ และเราจะสวมแมสอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเสริมด้วยแผ่นกรองหน้ากาก PM 2.5 นะคะ พอจะช่วยป้องกันทั้งฝุ่นและเชื้อไวรัส PM 2.5 แบคทีเรียได้เลยค่ะ แผ่นกรองหน้ากาก PM 2.5 ตัวนี้นะคะ เป็นหน้ากากคาร์บอน 5 ชั้น ชั้นแรกของเขานะคะ ชั้นดักฝุ่นค่ะ จะช่วยดักฝุ่นและต้านเชื้อแบคทีเรีย ชั้นที่ 2 นะคะ ชั้นกรองค่ะ จะช่วยกรองฝุ่นและเชื้อโรคอีกชั้น ชั้นที่ 3 ชั้นคาร์บอน ช่วยดูดซับกลิ่นและสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ ชั้นที่ 4 ชั้นกรอง จะช่วยกรองฝุ่นและเชื้อโรคอีกชั้นนะคะ ชั้นที่ 5 ชั้นดักฝุ่น จะช่วยดักฝุ่นและต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ วิธีการป้องกันง่ายๆเลยนะคะ แนะนำให้ใส่แผ่นกรองหน้ากาก PM 2.5 เพื่อป้องกันทั้งฝุ่นและเชื้อไวรัสต่างๆนะคะ เป็นภัยเงียบที่เรามองไม่เห็นค่ะ ดูแลตัวคุณเองและคนรอบข้างด้วยแผ่นกรองหน้ากาก PM 2.5 นะคะ